นี้หลายคนแบบจับจ้องเป้าเราเวลาเราใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยไปไหนมันจะมีมาจะแบบเป้าตุงนิดนึงอะไรอย่างงี้เออ
ครับ ก็ ผมก็ตอบว่ายังไงดีครับ
เออ
ก็ตรงมาอยู่แล้วมั้งครับ ผมไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงดีอะ
เออจริงๆมันเป็นที่ costume หรือว่ามันเป็นที่กางเกงหรือมันเป็นที่ไซส์เราหรืออะไรไงครับพี่
ผมปกติเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าที่พอดีกับตัวครับ
เออ
แต่ว่าเป็นคนที่เวลากินอาหารแล้ว ช่วงแรกที่มักจะใหญ่กว่าก็คือช่วงขา
เออ
ซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่มันเป็นเนื้อหาสาระมันอาจจะเล็กแต่ว่า
<laughs>
สิ่งที่มันเป็นแพคเกจจิ้งมันอาจจะใหญ่กว่า
เออ จริงๆแล้วพอมีคนแบบแคปภาพอะไรเงี้ยไปลงอ่ะเรามีโอกาสได้เห็นบ้างไหมคะ
มีคนแคปภาพเป้าผมไปลงด้วยเหรอครับ
เออ
ผมเคยเห็นเฉพาะตอนที่ใส่ชุดสีเงินตอนถ่าย Diary Tuesday แต่ตอนนั้นมันเป็นของตัวเองลงเองไงฮะไม่ได้คิดอะไร
อ่า เออ ค่ะ
แล้วพอดีเงามันพาดไปเท่าแขนวางไว้อยู่ข้างๆขาซึ่งไม่ใช่ฮะนั่นเป็นเงานะครับ
เออ
ไม่ใช่มันไม่มีใครเอาปลาดุกไปใส่ไว้อยู่ในชุดรัดรูปขนาดนั้นหรอกฮะ
เออจริง
โดนมองว่าเป็นคนชอบโชว์ไหมครับพี่
ไม่ครับไม่ได้เป็นคนชอบโชว์ นะครับ ไม่ฮะไม่ฮะ
ๆเออ จริงๆพอมีคนจับตามองเรื่อยๆเราเสีย self หรือเราเกรงๆในการแต่งตัวบ้างไหมคะ
ยังไม่เลยครับก็ยังรู้สึกว่ายังแต่งตัวในสไตล์ที่ตัวเองชอบอยู่
อืม
ตลอดเลย
อุ้ยถึงกับอุ้ยเลยอ่ะพอพูดปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
พอพูดปลาดุกปุ๊บ
คือก็ยังคงสไตล์การแต่งตัวเหมือนเดิมเป็นคน
ยังคงสไตล์การแต่งตัวเหมือนเดิมครับอย่างวันนี้กางเกงก็ยัง
ก็ยังรัดนิดนึง
กลัวคนเขาจะไปมองเปรียบเทียบกับพี่โดมไหมครับเพราะพี่โดมเขาค่อนข้างที่จะมีการแบบ
เปรียบเทียบกับพี่โดมเลยเหรอครับ
พี่โดมเขาก็
เดี๋ยว
เขาก็มีมาทางนี้เหมือนกัน
ฉายานั้นเหมือนกัน
อ๋อไม่น่าจะนะครับไม่กล้าไปเปรียบเทียบกับพี่โดมครับ
เออ
ครับ
ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนมีคนมาเดินด้อมๆมองๆเราเคยมีเห็นหางตาบ้างไหมคะ
มองเป้าใช่ไหมฮะมีครับเคยเห็นมีคนมองเป้าอยู่
อ่า เออแล้วเราทำยังไง
แล้วเรารู้สึกยังไงตอนนั้นอะ
ก็จะบอกว่าไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ ของจริงเล็กกว่านั้น <laughs> เล็กกว่าที่คิด
จริงๆเรากลัวโรคจิตนะคะเพราะมันจะต้องมีเรื่องอะไรแบบนี้แบบ
อ๋อยังไม่เคยเจอครับก็เลยยังไม่กลัวแต่ผมว่าถ้าโดนเข้าไปคงกลัวเหมือนกันนะ
อืม เออ <laughs> จริงๆเราแบบว่าเวลาเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเราป้องกันตัวไงบ้างเพื่อแบบไม่ให้เขาลุกลาม
เข้าไปในห้องที่ถ่ายหนักครับ ใช่ไม่ค่อยถ่ายไม่ค่อยยืน
อ๋อ
ถ่ายเบาในที่ที่
เออ
เป็นโถฉี่
อย่างในฟิตเนสนะครับพี่
ครับอ๋อฟิตเนสที่เล่นอยู่เป็นฟิตเนสที่แบบเหมือนพี่น้องเหมือน ชิลๆครับไม่ค่อยมีใครที่จะมาโรคจิต
แล้วตอนนี้ไม่มีใครมาแอบดูเนาะ
ยังไม่มีใครมาแอบดูครับแต่ไม่ได้เรียนเชิญครับไม่ได้เรียนเชิญ
กลัวเรื่องนี้จะเป็น signature ของเราอันใหม่ไหมฮะ
<laughs> เรื่องเป้าเหรอครับ
เออ
เป็นจุดขายเรื่องเป้า ก็ดีไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็เอาเป็นจุดขายเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องทักษะทางการแสดงอะไรอย่างงี้ก็จะดีกว่านะฮะ <chuckles>